ท่านผู้ชม ข่อยกำลังสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งเลขธูปบ่หันกล้องข่อยตัดพอดีเอาถือว่าอันนี้นี่คือว่าของเลขธูปนี่ อ่าเป็น เอ พี สองกันแล้วกันท่านผู้ชมนะครับเนาะเออเอาบอกง่ายๆนะครับเป็น เอ พี สอง กล้องตัดก้อนสิไปเบิ่งเลขธูปพอดีเอามาเบิ่ง <coughs> ขอไปครับ นั่นแน่ นี่ครับนะท่านผู้ชม เบิ่งออกคักๆหมู่เจ้า เลขธูปปู่พญาเต่าศูนย์แปดห้าศูนย์แปดห้า ท่านผู้ชมนี่แหละครับ ศูนย์แปดห้าคือเลขธูปปู่พญาเต่ามอบให้ เอ่อท่านผู้ชม เอฟ ซี มาตั้งแต่ทั่วโลก เอ่องวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ชม นี่แหละครับอะไรเกิดขึ้นได้กับปู่พญาเต่า ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดห้าท่านผู้ชม มาไปเบิ่งขลกไข่แหล่จักหน่อยผมก็สิล่า หมู่เจ้า โอ้ย ข่อยเศร้าหาบหาบเลย ไป มาท่านผู้ชม ขออนุญาตยืนขึ้น นี่ครับ นี่แหละครับบริเวณ ปู่พญาเต่า พอต้องเรียกับบริภาพผู้เจ้าซ่องเบิ่งอย่างหลายดอกเอาสิขอซ่องเบิ่งเลขธูปจักว่าจะข้าวจะก่อน ว่าอันเพิ่นมีเพิ่นให้ยังนองวดที่ผ่านมาบ่ หาพอต้องเรียจับบ่ได้เนาะครับเนาะอืม เอา ผมสิซ่องให้เบิ่ง <coughs> เอาตัวไหนเนาะเลขธูปเพิ่นน่ะปู่พญาเต่านี่เนาะครับเนาะ โอ้เลขหางประทัด เอาเลขหางประทัดนี่เก้าสามสี่เอ่อกับสองเอ่อ กับสองหาถือว่าเข่ากดที่ผ่านมานี่ถือว่าเข่าเนาะครับเนาะ ไอ้ก็ดึงอีกที เก้าเจ็ดกับสามห้าห้าสามห้าห้านี่ก็ เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะมื้อนี้เอาผู้ชมพอสำนี้ครับพอต้องเลียอยู่บ่ได้แล้ว บ่ได้ซองอย่างอื่นให้มื้อเจ้าแล้วขอดอกแคแล เอาซ้ำนี่ล่ะเพิ่นจาดพอต้องเลียเรียบร้อยย่างคักเห็นเห็นตัวย่างคักผู้ชมใส่สุดขาวมาโพไว้พอต้องเลียเห็นเสดือจ้างไว้ ตีเขย่าเสียบซี่ตัวที่สอง ท่านผู้ชม พอทำนี่ผมปิวเลย อ่าปู่พญาเต่าครับบุนี้ผมพอต้องแลคนเดิมขอขอบคุณปู่พญาเต่าเป็นสูงสุดที่มอบโชคลาภให้แก่พวกผู้ขาพอต้องแลคนเดิม ผู้คนเดือดร้อนทำมาหากินมือนี้ ผู้ขากล้าบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ ท่านผู้ชมเพิ่นให้โชคให้ลาภพวกเจ้าแล้วครับเออเป็นโค้งสุดท้ายของปู่พญาเต่างวดประจำวันที่เออสิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าผ่านช่องพอต้องแลคนเดิมปู่พญาเต่าบ่เคยแผ่ว ติดลมบนตลอดมื้อนี้เอาซ้ำนี้ให้หมู่เจ้านอนหลับฝันดีคงใจไปได้คงไข่ใหญ่มีเดินทางไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยเออทั้งไปทั้งกลับนะครับเนาะให้หมู่เจ้าเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับปู่เรียกปู่พญาเต่า ผมบ่สิเอายังเกาะผมลืมแล้วบ่หันเอาเท่านี้แหละครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเอ่อ เอ่อมอบไฟลงไฟมาให้พอทองแหล่คนเดิมให้เจ้าได้โชคได้ลาภใหญ่ นะครับเนาะถึงเฮงได้รวยเป็นเศรษฐีใหม่กับช่องพอทองแหล่คนเดิมทีมงานเอ่อหนุ่มอาร์มคนเดิมเอ่อหมวดน้ำ ป้าต่อยคนมีเซนส์มาวินชาแนลแล้วก็น้องแพ็คแล้วก็อ่าตอกแตกโอ้ย ผมผมใจเรียกผมบ่ฮู้ดอกเอาทีมงานหัวหน้าคือหนุ่มอาร์มคนเดิมมื้อนี้เอาซับนี่ให้หมู่เจ้าได้รับฝันดีเฮงๆเลยเรื่องงามสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ไปอืมพ่อจบข่าวโอ้ยข่อย ตื่นย่างคักย่านย่างคักปิวตัวอืม